ผลไม้เราเนี่ย รสชาติเป็นยังไงครับ
ก็เปรี้ยวนะสิคะ
งั้นลองคราฟท์ช็อกโกแลตดูมั่ง
อืม ทำไมช็อกโกแลตถึงมีรสเปรี้ยวเหมือนกันเลยอะคะ
ใครที่ไม่เคยทานคราฟท์ช็อกโกแลตมาก่อน พอชิมครั้งแรก อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นช็อกโกแลตบูดหรือเสียแล้วนะครับ เพราะรสเปรี้ยวคล้ายผลไม้ที่เจอในคราฟท์ช็อกโกแลตถือเป็นเรื่องปกติครับ ว่าแต่ทำไมในคราฟท์ช็อกโกแลตถึงมีรสเปรี้ยวได้นะ ไปหาคำตอบกันครับกับซียูซาเกษตรซ่ามหาสนุก ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับคราฟท์ช็อกโกแลตกันก่อนครับว่า แตกต่างจากช็อกโกแลตในท้องตลาดทั่วไปยังไง
ช็อกโกแลตที่เป็น mass เขาจะใช้วิธีการใช้ตัวผงโกโก้ที่ผ่านการหีบแยกไขมันมาแล้วมาผสมกับอย่างเช่นตัวนมผง ผสมไขมันผสมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขามีกระบวนการทำให้มันเป็นกรดลดลงที่เขาเรียกว่า Dutch process อะค่ะตรงนั้นก็จะทำให้ความเป็นกรดความเปรี้ยวมันลดลงเราก็เลยจะชินกับว่าแบบช็อกโกแลตมันน่าจะหวานจะขมแต่ทีนี้ ตัวของคราฟท์ช็อกโกแลตอะค่ะที่ผู้ผลิตเขาจะทำก็คือเขาจะใช้เมล็ดโกโก้มาบดแล้วก็ผสมเข้ากับอย่างเช่นน้ำตาลเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้ประมาณ 70% โกโก้ทั้งเมล็ด cocoa bean นะคะเพราะฉะนั้นไอตัวรสเปรี้ยวมันก็คือตัว flavor มันก็ออกมาเต็มที่นะคะก็เลยทำให้แบบคราฟท์ช็อกโกแลตมีรสเปรี้ยวถ้าคนไม่ชินก็จะคิดว่าเอ๊ะมันเสียหรือเปล่า
แล้วรสชาติออกเปรี้ยวหรือที่เรียกว่า fruity tone มาจากขั้นตอนไหนครับ
ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะมันก็เกิดจากผลโกโก้ซึ่งเป็นผลไม้ก็มีรสเปรี้ยวรสหวานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็พอมาเข้าสู่กระบวนการหมักกระบวนการหมักจะมีจุลินทรีย์อย่างเช่นยีสต์แล้วก็มีตัวเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกรดเกิดขึ้นในกระบวนการหมักนะคะหลังจากกระบวนการหมักแล้วเรามีการตากตัวกรดตัวนี้อาจจะหายไปสักเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่ยังเหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเอามาทำเป็นตัวช็อกโกแลตมันก็เลยยังมีรสชาติเปรี้ยวอยู่ค่ะ
แล้วแหล่งปลูกมีผลต่อรสชาติเปรี้ยวที่เกิดขึ้นด้วยไหมครับ
พันธุ์และแหล่งปลูกก็มีค่ะเพราะว่า เวลาที่เกิดกระบวนการหมักจุลินทรีย์มันก็ต้องมีสารอาหารตั้งต้นแล้วสารอาหารตั้งต้นเหล่านั้นมันก็มาจากสารอาหารที่อยู่ในตัวเมล็ดเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันสายพันธุ์อะไรมันปลูกที่ไหนได้รับสารอาหารยังไงซึ่งตรงนั้นมันก็จะส่งผลมาที่เมล็ดค่ะแล้วก็จุลินทรีย์ก็ใช้สารอาหารเหล่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าสารตั้งต้นถ้ามันมีความแตกต่างกันก็มีโอกาสที่จะทำให้มันเกิดกลิ่นและรสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
การทำคราฟท์ช็อกโกแลตนั้นจะเป็นการผลิตในปริมาณไม่มาก โดยมุ่งหวังที่จะดึงรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของโกโก้ชนิดนั้นๆออกมาให้ได้มากที่สุด เช่น คราฟท์ช็อกโกแลตที่ผลิตจากโกโก้จันทบุรี จะให้กลิ่นรสที่เปรี้ยวผลไม้สดชื่น คราฟท์ช็อกโกแลตที่มีแหล่งปลูกจากนครศรีธรรมราช จะให้กลิ่นรสโทนถั่วและผลไม้เป็นต้นนะครับทำให้การกินคราฟท์ช็อกโกแลตมีเสน่ห์และหลากหลายมากขึ้น ที่สำคัญไขมันดีหรือ cocoa butter ที่อยู่ในโกโก้ไม่ได้ถูกสกัดออกไป คุณค่าทางอาหารที่อยู่ด้านใน จึงอัดแน่นด้วยประโยชน์นั่นเองครับ ติดตามความรู้ดูสนุกด้านการเกษตร ปศุสัตว์ การแปรรูป และเทคโนโลยีการเกษตรได้ทางช่องสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ CU ซาเกษตรซ่ามหาสนุกในตอนหน้านะครับ